หมายเดียวโดนเลยนะครับ ครับ นี่ หมายเดียวโดนเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับนะนะ โน้ครับฝากตักปลาให้หน่อยครับ ขออนุญาตเอาชัวร์นะครับตัวนี้โอ้ทะลุครับ ขออนุญาตยกเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับกับคัน HAZON Fighter weight สิบยี่สิบ ไกด์ทรงเคสิบตัวนะครับ โหขออนุญาตดูไซส์ปลานะครับ ฮึบ โอ้โหไซส์นี้ไม่รอดครับ ฝากด้วยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วทำการปล่อยนะครับอือหือฝากด้วยครับกับคัน HAZON Fighter ครับ โอ้ฝากไปเด้